โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับการทดสอบนะครับ เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ผมอยากทำมากๆนะครับ เอาคอมเรโทรยุคลุงเคยแรง มาเล่นเกม สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือว่าเกมใหม่ๆ ดูซิว่ารันได้แค่ไหน frame rate เป็นอย่างไร วันนี้กับ Dying Light The Following นะครับผมเป็นเกมที่ภาพสวยเกมหนึ่งที่ตราตรึงใจผม สายซอมบี้ต้องชอบแน่นอน วันนี้ผมมีสเปคอะไรมาทดสอบนะครับ มาดูกันสเปคที่ผมใช้นะฮะสิบกว่าปีนะครับผมก็เป็นนี่เลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เลยครับ Core ไอ เจ็ด สองหกศูนย์ศูนย์ เค เปิดตัวเมื่อ สิบ ปีเศษๆนะครับ สี่ Core แปด thread ช่วงแรกๆครับ เมนบอร์ด ASUS พี แปด แซด หกสิบแปด วี สิบ ปีเศษๆเหมือนกัน RAM Kingston ดี ดี อาร์ สาม สิบหก กิก บัส หนึ่งสามสามสาม เมกะเฮิรตซ์ แรมบัสต่ำมากครับ การ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ วี RAM สี่ กิกครับผม เดิมๆทุกอย่างนะครับ ลง Windows สิบเอ็ด นะครับ ข้าม ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ ให้มันมองไม่เห็นก็เลยลงได้นะครับ ปกติแล้ว ซี พี ยู กับ Mainboard รุ่นนี้ไม่รองรับแล้วสำหรับ Windows สิบเอ็ด นะครับ บังคับลงนั่นเอง ฮาร์ดดิสก์จานหมุน เจ็ดพันสองร้อย รอบไม่มี เอส เอส ดี ใดๆ ไม่มี เอ็ม ดอท ทู นะครับ เดิมๆ จะเป็นอย่างไร Dying Light มาดูกันครับผม เล่น Full เอช ดี ครับเพื่อนๆ เต็มจอครับ มาดูกันเลยนะครับ มีอะไรบ้าง ดูการปั๊มค่าก่อน โอเค วิดีโอครับผม อ่า มันตั้งให้แล้วนี่หว่า ใช่ปะ on หมดเลย เปิดหมดเลยครับ VSync เปิด อ่ะ ปิด อ่ะ ปิด ปึ๊บ โอเค อ่า พันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับ Resolution อันนี้ปรับเพราะว่าผมใช้จอเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า อัตราส่วนด้านหลังมันอาจจะไม่ตรงเป็น หนึ่งพันแปดสิบ แต่มันเป็น หนึ่งพันสองร้อย แทนนะครับ ก็ตีซะว่ามันเป็น Full เอช ดี นั่นเองนะครับผม จะเป็นอย่างไรปรับสุดทุกอย่างแล้วนะครับผม Dying Light The Following อืม สวยมากตอนนั้น เกมก็เก่าพอสมควรนะครับ มาลองเล่นดู อื้อหือ เปิดมาฉากแรกเลยนะครับ ประทับใจกันเลยทีเดียว ต้นไม้สวยแสงเงาดี เป็นเกมหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าภาพสวยมากนะครับ ต้นไม้ลมเลิมอะไรเงี้ย หูเล่นได้เฟรมดีมากครับ ผมก็จะพูดทุกคลิปนะครับ บางเกมในยุค สองพันยี่สิบห้า ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย แถมกินสเปคเยอะกว่าด้วยนะครับ แถมอะไรรู้ไหม แถมบางเกมภาพแย่กว่านี้ แต่ ไม่ยอมให้เล่น เออ บางเกม โอ้โห ดู ดูต้นมะพร้าวดิ เป็นเกมเกมหนึ่งที่ต้นมะพร้าวโคตรสวย และแสงแดดที่ลอดออกมา ผมจำได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมแรกๆที่ผมทำ screenshot จากภาพในเกมเอามาใช้เป็นวอลเปเปอร์ของเดสก์ท็อป คิดดูแล้วกันมันสวยมากจริงๆนะครับ ดูดิ โอ้โห Crysis ก็ Crysis เถอะนะครับ เจออันนี้เข้าไปเนาะ สวยมากครับ โห แล้วเฟรมดีมากครับ พูดอีกก็ถูกอีก เกมในยุค สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เขาหัวกับฮาร์ดแวร์นะเพื่อนๆ เกมคุยกับฮาร์ดแวร์ว่าแกต้องให้ฉันขายของได้ ทำให้ support ฉันนะครับ ถ้าซอฟต์แวร์เก่ากว่า ฮาร์ดแวร์เก่ากว่าก็เปิดเล่นไม่ได้ หรือว่าเล่นแล้วกระตุกอะไรอย่างเงี้ย แต่เกมยุคที่เราเล่น Dying Light the Following อยู่ตอนเนี้ย ไม่ได้มีเงื่อนไขแบบนั้นอยู่นะครับ เงื่อนไขตอนนั้นก็คือว่าฉันจะขายเกมค่ายไหนก็ได้ เออ เราก็เลยได้สิ่งที่เรียกว่าประสิทธิภาพอย่างแท้จริงนะครับ ไม่ได้อวยหรือว่าตั้งใจจะขายอุปกรณ์ให้กับค่ายไหน การ์ดจอให้กับค่ายไหน เราก็เลยได้ภาพสวยๆแบบนี้ แสงเงาสวยๆแบบนี้ ผมจำได้เลยว่าประมาณ แปดเก้า ปี สิบ ปีที่แล้วผมทดสอบ Fury X นู่นนี่นั่นเยอะมากกับเกมเกมนี้ วนเวียนอยู่แถวๆต้นไม้นี่แหละผมอะดูหลังคงหลังคาเป็นเกมช่วงแรกๆที่โคตรสวยจริงๆนะครับโหแล้วก็ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ เอามันอยู่นะครับ ห้าสิบหกสิบ เฟรมเนี่ย เห็นปะเออโหเป็นเกมที่ภาพสวยมากอะแบบเกมในยุค สองพันยี่สิบห้า อายนะ ผมบอกเลยนะ พูดตรงๆนะ อ่ะ VSync เปิดดิ เมื่อกี้ดูไม่ค่อยลื่นใช่ไหมเวลาหันจอ คราวนี้เราจะล็อกแค่หกสิบ เฟรม แล้วมันก็จะนุ่มแน่ๆ เนี่ย ลื่นไหลนุ่มนิ่มนะครับ ลื่นไหล โอ้โห ต้นมะพร้าวนี่สวยมาก เป็นเกมหนึ่งที่ต้นมะพร้าวโคตรสวย <laughs> ผมชมแบบนี้มานานมากแล้วนะ เกมเนี้ย เป็นเกมนี้ และเกมนี้เนาะมันมีเช้าแล้วมีกลางวันแล้วก็มีกลางคืนนะเนาะ กลางคืนในพวก monster มันจะดุดุหน่อย ดูต้นไม้ดิ โอ้โหแม่ง บรรยากาศของลมธรรมชาติ ชัดเจนมาก ดูเงาดิ ดูแสงดิ เนี่ย capture เป็นวอลเปเปอร์คอมพิวเตอร์ได้สบายมากๆเลยฮะเพื่อนๆ เห็นปะหกสิบเฟรมล็อกนะครับ เดี๋ยวผมลองไปวิ่งดู หกสิบเฟรมล็อก เรายังไม่ตีศัตรู ตีนิดหน่อย อิชอิชอิชขนาดตีก็หกสิบ เพราะว่าเราล็อกไง อือตี ตีหนักมาก เอ้า มันมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห แดดดีมาก แดดดีอย่างนี้ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องตากปลาเกลือละ ดูรถดิรถ ดูดิครับ ผมจะพูดกี่ครั้งผมก็จะพูดอีกอะ ดูดิมันทำภาพดิ โอ้โห ภาพโคตรสวยอะ เอ้า ยังไงครับ อะไรเนี่ยมากัดคอฉันเหรอ พวกแกมาจากไหน โอ้โห ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ โอ้โห อือหือ ภาพโคตรสวยอะ พูดตรงๆแล้วนะครับเพื่อนๆ จากใจเลยอะ เอามันไม่เห็นแล้วเหรอ ไปแล้ว เออ จะได้ยืนดูภาพ เป็นเกมหนึ่งที่ผม เขาเรียกว่า เปิดมาเพื่อดูภาพก็ได้คุ้ม View Distance จัดเต็มนะครับ อ่ะ เปลี่ยนใจแล้ว ปิด VSync ให้เฟรมเยอะๆ <laughs> คล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ล็อก frame rate ล็อก frame rate ไม่ไหวนะครับ คล้ายๆเปิด multi frame gen อะไรอย่างนี้เลยนะตอนเนี้ย ความรู้สึกเมื่อกี้นะ ความรู้สึกผมนะเหมือนเปิด เอ็กซ์ สอง เหมือนเปิด เอ็กซ์ สอง ใน เขาเรียกว่า ดี แอล เอส เอส NVIDIA เลยเฟรมขึ้น <laughs> เนี่ย เห็นไหม เกมเมื่อสมัยก่อนไม่ได้มีข้อแม้ว่า ซี พี ยู คุณไม่ผ่านอ่านโค้ด ซี สิบหก เอฟ สิบหก ไม่มีเล่นไม่ได้ เปิดไม่ติด ไม่มี ไม่มีคำว่า วี แรม จำกัดต้องแปดกิกขึ้นไปถึงจะเปิดเกมได้ เกมนี้ ผมใช้การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ วี แรม แค่สี่กิก เล่นเกมภาพสวยได้ขนาดนี้ และเกมยุคนี้ที่ผมดู พูดตรงๆเลยนะเพื่อนๆ ผมยังไม่เห็นเกมไหนที่มันทำแรงลมสวยๆแบบนี้และเงาสวยๆแบบนี้ได้เลย เนี่ย ดูต้นไม้ดิ ดูดิ นี่คือ Full เอช ดี นะครับ เฮ้ย มันอยาก มันทำให้ผมอยากเอาไปลองเล่นบนเครื่องใหญ่เลยว่ะ เดี๋ยวผมจะไปลองดีกว่าวะ ผมจะเอาไปลองวิ่งในเครื่องใหญ่ดูสักทีดีกว่านะเนี่ย ดูดิ โอ้โห ลมมันโคตรสวย แสงโคตรดีอะ ดูดิ แดดอ่อนๆ แสงแดดลอดผ่านต้นไม้มาเห็นปะ โคตรดี ให้บรรยากาศโคตรดีดูต้นหญ้า ไม่จำเจแรงลมดี ดอกไม้ ดีมาก ดูดิ โอ้โห พูดกี่ครั้งก็ต้องชม Dying Light ภาคนี้ เปิดตัวมาได้โคตรสวย เป็นเกมที่ภาคหนึ่งที่โคตรดีอะ ภาพสวยไม่พอเกมสนุกด้วย นะครับ แต่ภาคสองผมยังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะ <laughs> ผม ผมมีค้างอยู่แต่ยังไม่ได้เล่นต่อนะ เพราะว่าเกมมันเยอะไง เป็นไงครับเพื่อนๆ ผมพูดถูกไหม เนี่ย เดี๋ยว Dying Light ใช่ไหม ดูเลย Dying Light Following เปิดตัวเมื่อไหร่มาดูกัน ทำไม จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ถึงเล่นได้ ทั้งที่ วี แรม มีแค่สี่จิก เพื่อนๆเห็นปะ Dying Light ผมอยากรู้เลย ผมก็จะเปิดเลยนะครับ Dying Light The Following เปิดตัวเมื่อไหร่ เอ่อ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเก้า สองห้าห้าเก้า หก หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด เก้า ปี พอๆกับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ Ti จี ที เอ็กซ์ พัน ซีรีส์เปิดตัว น่าจะช่วง พันแปดสิบ พันแปดสิบ Ti เปิดตัว ช่วงนั้นแน่นอนนะครับ คาบเกี่ยวระหว่าง เก้าแปดศูนย์ Ti กับ เก้าแปดศูนย์ ธรรมดา แล้วก็ พันแปดสิบ เปิดตัว พันแปดสิบ Ti เปิดตัว แน่ๆ และมันก็ยังแรงมากๆจนวันนี้สำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผมพูดเลยนะ ไม่มีเงื่อนไขใดๆ เขาขายเกม แกจะใช้การ์ดจออะไรก็ตาม แกเปิดได้ก็เปิด แกเปิดไม่ได้เฟรมก็แย่ ก็เล่นไม่ได้ไป แต่ไม่ถึงกับน่าเกลียดเหมือนเกมยุคนี้ ที่อวยฮาร์ดแวร์ ต้องพูดอย่างนี้เลย ฮาร์ดแวร์ทำงานร่วมกับเกม เออ ฉันจะจะขายการ์ดอ่ะ เดี๋ยวไปดีลด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย ใช้การ์ดจอของฉัน แล้วเฟรมจะดีนะ เฟรมจะเพิ่มนะ มี multi frame gen เปิด เอฟ เอส อาร์ นะ มันจะเฟรมเยอะ ไม่เหมือนยุคนี้นะครับ แต่เกมในยุคไอ้ที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ย ไม่มีเงื่อนไข คุณการ์ดแรงแค่ไหน คุณ ซี พี ยู แรงแค่ไหน เมนบอร์ดรุ่นไหน คุณจะเปิดเกมนี้ได้ แต่คุณจะได้เฟรมเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณ เราขายเกม นี่ครับแฟร์ และนี่คุณดูงานคุณภาพของแท้ต้องแบบนี้ เป็นเกมหนึ่งที่ประทับใจผมมากเรื่องต้นไม้ แสงเงาฝุ่นควัน ดูดิ การให้เงา เฉดสี เฮ้ย เดี๋ยวเอาไปเปิด แหม มันสวยจริงๆว่ะ เซฟ เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่น ไปเล่นบน gen ใหม่ดีกว่า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี ดูซิเป็นไง ดูต้นไม้ครับ คมชัด นี่ขนาดเป็น Full เอช ดี นะครับ เราเหงียนขึ้นไปบนต้นมะพร้าว เราได้ feel แบบนอนอยู่ใต้ต้นมะพร้าว สวยมาก เห็นปะเนี่ย เนี่ย แค่นี้ก็ทำเป็น wallpaper ได้แล้วเพื่อนๆเห็นปะเนี่ย แค่นี้ก็เอาไปกด capture เป็น wallpaper ผมจำได้เลยเป็นเกม เกมแรกเลยมั้ง ที่ผมทำ wallpaper จากภาพบรรยากาศในเกม โคตรสวยดูรถดูรถ ดูเงาบนหลังคารถ ดูรถ ดูเกมยุคนี้ดิ บางเกมยังไม่ได้ขนาดนี้เลยครับ ตามนี้เราจะชมกันมากเกินไปแล้วสำหรับ Dying Light The Following นะครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ลง Windows สิบเอ็ด เล่นได้ เล่นดี จบปะ จบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม